ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวช่วงบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ หารัยังไงอิชิอิจอจะพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยจารึกสองประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หากคว่ำทีมชาติซีเรียได้ โดยทางด้านของมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชี้ชะตาในเกมพบกับทีมชาติซีเรีย ทีมแกร่งของตะวันออกกลางณสนามกีฬาตินสรนนท์จังหวัดสงขลาในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งหากว่ามาสดาอิชิอิสามารถนำทีมคว้าชัยชนะเหนือซีเรียในครั้งนี้ได้ จะทำให้อิชิอินั้นจารึกประวัติศาสตร์และผมพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงส์คัพครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีทันที พร้อมกับจ่อจารึกประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ขึ้นอันดับที่ เก้าสิบหก ของโลก ครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร ถือว่าจะทำได้เนี่ยเยี่ยมจริงๆครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมชาติญี่ปุ่นจารึกประวัติศาสตร์ทีมแรกของโลกคัดบอลโลก เก้า นัด ทีมเดียวที่สามารถทำได้ โดยทัพซามูไรบลูทีมชาติญี่ปุ่นสร้างผลงานสะเทือนเวทีโลก จารึกประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกของโลกในการคว้าชัยชนะรวดนะฮะ ซึ่งคัดบอลโลก เก้า นัดติดต่อกันโดยที่ไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลยแม้แต่ประตูเดียว โดยผลงานสุดทึ่งของทีมชาติญี่ปุ่น เก้า นัดวิ่งต่อไปนี้ ชนะเมียนมาไป ห้าต่อศูนย์ ชนะซีเรียไป ห้าต่อศูนย์ ชนะเกาหลีเหนือไป หนึ่งต่อศูนย์ ชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ ชนะเมียนมาไป ห้าต่อศูนย์ ชนะซีเรียไป ห้าต่อศูนย์ ชนะจีนไป เจ็ดต่อศูนย์ ชนะบาห์เรนไป ห้าต่อศูนย์ ชนะซาอุดิอาระเบียไป สองต่อศูนย์ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมีคิวพบกับทีมชาติออสเตรเลียวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ และก็บอกได้เลยนะว่าต้องมาลุ้นว่าทัพซามูไรบลูจะสามารถจารึกประวัติศาสตร์เพิ่มเติมนัดที่ สิบ ในครั้งนี้ได้หรือไม่ โอ้โหนะฮะ โหดจริงๆนะผมของญี่ปุ่น ก็ถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกวินส่งกำลังใจถึงช้างศึกก่อนจะสู้ศึกซีเรียนัดชิงคิงคัพ โดยอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยได้กล่าวถึงช้างศึกที่กำลังทำศึกคิงคัพในรอบชิงชนะเลิศพบกับซีเรียวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งงานนี้กวินธรรมนันท์ผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี ออกมาแชร์ประสบการณ์ในเกมที่ทีมชาติไทย ชนะจุดโทษซีเรียในรอบรองชนะเลิศของศึกคิงส์คัพเมื่อปี สองพันสิบหก พร้อมกับให้กำลังใจทีมชาติไทยเกมรอบชิงชนะเลิศในศึกคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ พบกับซีเรียในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม โดยโค้ชตองได้เปิดเผยบอกว่าเกมนั้นในเวลานั้นเราเสมอ สองต่อสอง ต้องโดนจุดโทษกัน ซึ่งทีมตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ถ้าเซฟไม่ได้คือแพ้เลยนะ แต่โอกาสของผมก็โอเคนะฮะ ผมเซฟได้ และสุดท้ายก็ชนะซีเรียด้วยจุดโทษไป ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยได้ดูฟอร์มน้องๆมาบ้างแล้ว โดยสไตล์ตะวันออกกลางต้องระวังลูกยั่วยุ แต่เชื่อว่าน้องๆเราเองนั้นก็เตรียมความพร้อมกับการรับมือในจุดนี้เอาไว้แล้วครับ โดยคิงคัพเป็นถ้วยแห่งศักดิ์ศรี ใครได้ลงไปทำหน้าที่ก็จะเป็นกำลังใจและก็เอาใจช่วยทุกนัดทุกนาทีนะ สำหรับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติซีเรียที่สนามกีฬาตินสุรนนท์วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง Facebook เอฟ เอ Thailand แล้วก็ Facebook อ่า YouTube ช้างศึก Official ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้ามิกได้เปิดเผยความพร้อมของตนเองในการที่จะเข้าแคมป์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีโดยการนี้ยศกรบุรพาหัวหอกดาวรุ่งของชลบุรี เอฟ ซี เปิดเผยความรู้สึกที่ได้โอกาสในการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในยุคของทากายุกิ นิชิคายะกุนซือคนใหม่ชาวญี่ปุ่นณราชประชาสปอร์ตซูเร่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทัพช้างศึกชุด ยี่สิบสาม ปีได้มีการฝึกซ้อมซ้อมเช้ากับซ้อมเย็นนะฮะวันที่ สิบสาม ตุลาคมโดยในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีทากายุกิ นิชิกายะได้มีการแบ่งการฝึกซ้อมเป็นสองช่วงในช่วงเช้าได้มีการทดสอบความฟิตและก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อขณะที่ในช่วงเย็นเน้นไปที่การขึ้นเกมรุกและก็เกมรับรวมถึงการเล่นร่วมกันเป็นทีมซึ่งใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก่อนการฝึกซ้อมเจ้ามิกเองในวัย สิบเก้า ปีเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกับการท่าของโค้ชนิชิคายะซึ่งเป็นโค้ชใหม่ของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีรวมถึงได้เจอกับเพื่อนๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพื่อนใหม่เกือบทั้งหมดเลยการปรับตัวคิดว่าไม่น่าจะยากก็จะพยายามเรียนรู้แท็กติกโค้ชและก็ปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมทีมครับโดยการซ้อมที่ผ่านมาถือว่าดีครับโค้ชเองก็พยายามนำสิ่งใหม่ๆมาใช้แต่เราเองก็ปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้เพื่อเป้าหมายอนาคตอันใกล้นี้ทั้งรายการชิงแชมป์เอเชียและก็ซีเกมส่วนของสภาพร่างกายผมคิดว่าก็ถือว่าพร้อมเต็มที่ครับไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมากมาย ส่วนกับสโมสรผมมีโอกาสจะลงเล่นพอสมควรทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นต่อยอดมาในการซ้อมกับทีมชาติด้วยผมตั้งเป้าในการเก็บตัวในครั้งนี้อยากจะเก็บประสบการณ์นะฮะและก็งานนี้พัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอย่างต่อเนื่องในครั้งถัดไปและก็ช่วยทีมในสองรายการสำคัญในครั้งนี้เจ้ามิกก็ได้กล่าวปิดท้าย โดยสำหรับการเตรียมทีมของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะฮะ เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรวมไปถึงฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงธนากรได้เปิดเผยความรู้สึกหลังติดทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเป็นครั้งแรกนะ โดยแบ็กซ้ายจากทางด้านของโปรมาอาหังการรับเกินคาดมากเลยนะครับ หลังมีชื่อติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เป็นครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยศึกสองยักษ์ใหญ่ ซึ่งธนากรสิงห์โคกกรวดนะฮะแข้งคนสำคัญของพัทยายูไนเต็ดเปิดใจ หลังมีชื่อเก็บตัวฝึกซ้อมกับช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ปีกลุ่มที่สองในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมแต่ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ตุลาคม ณ ราชประชา สปอร์ตซูเร่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยธนากรสิงห์โคกกรวดเนี่ยได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นรู้สึกดีใจครับและก็ตื่นเต้นนิดหน่อยที่มีชื่อถูกเรียกไปติดทัพเป็นครั้งแรกของชีวิตเลยครับขอบคุณตนเองที่ทำงานอย่างหนักขอบคุณสโมสรพัทยาสตาฟโค้ชทีมงานทุกคนด้วยครับที่ให้โอกาสผมรวมไปถึงสตาฟโค้ชทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยสำหรับมองเห็นและก็ให้โอกาสผมได้เข้าไปในแคมป์ทีมชาติไทยครั้งนี้กันด้วยครับโดยคาดการณ์กันว่าก็หวังครับถ้าในทัวร์นาเมนต์ต่อไปหลังจากนี้ไปมีชื่อติดอีกก็จะทำให้เต็มที่ครับส่วนครั้งนี้ที่มีชื่อไปก็จะทำงานให้เต็มที่เช่นกันผมมาถึงจุดนี้เกินคาดนะครับธนากรได้กล่าวสำหรับการเตรียมทีมของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกรวมไปถึงฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมาดามแป้งหวังเลยนะว่าทีมชาติไทยจะลบอาถรรพ์ซิวแชมป์คิงส์คัพต่างจังหวัดได้หนแรกโดยกันนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลไทยหวังพลังแฟนบอลที่สนามกีฬาตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งแรกที่ต่างจังหวัดได้เป็นผลสำเร็จในครั้งนี้ โดยหลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยกทัพมาเล่นที่จังหวัดสงขลาเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบหก ปีต่อจากฟุตบอลเอเชียนเกมในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เช่นเดียวกับจังหวัดสงขลาที่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพฟุตบอลการนี้เป็นครั้งแรกและในฐานะจังหวัดที่สองของภาคใต้ต่อจากภูเก็ตอย่างไรก็ตาม แปด ครั้งก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยมาแข่งขันฟุตบอลรายการ คิงส์คัพ ที่ต่างจังหวัดทีมกลับไม่สามารถจะคว้าแชมป์ได้เลยซึ่งนายกสมาคมก็ได้กล่าวบอกว่าเราผ่านเกมที่ไม่ง่ายกับฟิลิปปินส์มาแล้วแต่แป้งคิดว่าการพบกับซีเรียจะเป็นเกมที่ยากยิ่งกว่าเพราะถ้าใครจำได้ซีเรียเนี่ยเกือบจะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด เป็นทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าไทยและมีผู้เล่นค้าแข้งอยู่ในยุโรปหลายคนดังนั้นจึงถือว่าเป็นบททดสอบที่ยากมากขึ้นแต่แป้งเชื่อมั่นในทีมงานสตาฟโค้ชที่นำทัพมาโดยโค้ชอิชิอิผู้เล่นทุกคนว่าเรานั้นสามารถสู้ได้ที่สำคัญเรานั้นยังมีพลังเชียร์จากแฟนบอลมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนในสนามกีฬาตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาสนับสนุนอยู่ข้างหลังในขณะนี้ เราเคยคว้าแชมป์คิงคัพได้มากถึง สิบห้า ครั้งแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเกิดที่กรุงเทพทั้งหมดเลยหลายคนบอกว่าแป้งการมาเล่นที่ต่างจังหวัดอาจจะเป็นอาถรรพ์ของทีมชาติไทยแต่แป้งไม่คิดแบบนั้นสำหรับแป้งแล้วการออกมาเล่นที่ต่างจังหวัดมันมีแง่มุมดีๆมากมายเกิดขึ้นอย่างเช่นกระแสความนิยมการท่องเที่ยวและความคึกคักที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดอย่างไรก็ตามแป้งหวังว่าการเกมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้เราจะลบเรื่องเหล่านั้นออกไปได้สำเร็จหวังว่าเรานั้นจะกลับมาคว้าแชมป์คิงส์คัพที่เรารอคอยในรอบ เจ็ด ปี และก็ได้ชื่อนะว่าการคว้าแชมป์คิงคัพที่ต่างจังหวัดเกิดขึ้นในครั้งแรกที่จังหวัดสงขลาในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ